สีบัวเอาไปกวนตีนคน เอ๊บเอ๊บ เฮ้ย เฮ้ยมึงจอบฟังกูแม่นบอนี่ มึงจอบฟังกูแม่นบอก็ในวันนี้เป็นวันดีของพี่นะครับเพราะว่าพี่ได้กลับมาทำคลิปแบบเต็มตัวแล้วนะครับแน่นอนว่าช่วงหนึ่งจะเห็นพี่ลงคลิปเก่าบ้างอะไรบ้างนะครับเหตุผลก็พี่ติดสาวนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมติดโควิดนะครับ จะติดโควิดจริงๆและแน่นอนนะครับก็ต้องได้ใช้เวลารักษาตัวตอนนี้ก็หายดีเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เรื่อง stream ด้วยกลับมา stream ในช่องทาง Josey X ไนน์ ใครที่อยากดูพี่ stream สดๆก็ไปได้นะครับโอเคก็สวัสดีน้องๆชาว Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนคิดถึงกันมากเลยและในวันนี้มาดูกันว่าเกม Free Fire มีการอัปเดตอะไรมาบ้างไม่ได้มานานแล้วอะคิดถึงจะเหลือเกิน เฮ้ยก็อยากคิดถึงจนแบบว่าเอาลิ้นเนี่ยบายตูดเลย Free Fire เนี่ยเฮ้ยวันนี้พี่มีงบอยู่ที่ สามพัน เพชรไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างหรือเปล่าก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคน
วันนี้พี่มีเว็บเติมเกมที่ปรับราคาใหม่แบบโหดมากๆ และอยากแอบบอกเพื่อนๆว่าเติมในเว็บถูกมากๆเลยนะฮะ คือเว็บ ricmanshop dot com สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเพียงล็อกอินด้วย Line Facebook หรือ Gmail ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ เมื่อเราคลิกมาหน้าเติมเกม จะมีเกมมากมายที่ให้เราเติมนะครับ ถ้าเป็นเกม Free Fire เราสามารถกรอก ยู ไอ ดี เข้าไป แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ แล้วกดดำเนินการต่อ แล้วก็มากดยินยอมนะครับ แล้วดำเนินการต่อเลย แล้วก็ทำการโอนเงินตามจำนวนและเวลาที่กำหนดแล้วคลิกยืนยัน สามารถติดตามคำสั่งซื้อผ่าน Line ที่ แอท ricmanshop และที่สำคัญยังพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ
bts มาใหม่หรอ มีอะไรบ้างอ่ะ อ้าว ก็ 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 ก็กดไปสิครับน้องๆ จะรออะไรล่ะ เพชรเราเหลือๆอยู่แล้วอ่ะ เก้าเพชร รออะไรล่ะ กดไปเลยสิครับ เบ๊ะ เอ่อ แน่นอนครับ มันต้องออกซีสุดท้ายอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว แม่งคิดว่ากูได้ของแบบว่าถาวร ไอ้เหี้ยของเช่า มึงจะเอามาทำไมของเช่ากูถามจริงกูมีเยอะแล้ว กูไม่ต้องการไอ้เหี้ยอันอันนี้คือผมต้องทำยังไงเนี่ยมันบอกว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเขาร่วมกิจกรรมเพื่อรับ bts คริสตัลคือมันน่าจะให้แลกชุด เอ้ยไอ้ไอ้วอใหม่ ว้าวน้องๆน้องๆน้องๆคิดว่าคุ้มไหมครับไอ้วอเนี้ยน้องๆคิดว่ามันสวยไหมถ้าแบบน้องๆบอกว่าสวยนะถ้าแบบไม่สวยพี่ก็ไม่เติมเอานะเออเฮ้ยมันหมดวันที่เท่าไหร่นะสามสิบเอ็ดอ้าวพรุ่งนี้นี่หวายเฮียและแน่นอนเอาใจน้องๆเลยแล้วกันนะครับพี่เติมภายในคลิปนี้เลยเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดมันก็หมดแล้วอ่ะเราเติมเราก็ได้เป็นเอ่ออะไรไม่รู้นะครับกล้ามเดี๋ยวใส่ไปเลยแล้วกันหน้ากากด้วยโอ้โหกวนตีนชิบหายเฮ้ยฮีโร่ใหม่ด้วยเหรอเฮ้ยฮีโร่ใหม่มาเลยเฮ้ยเยดโคตรเหมือนยากุซ่าเลยไอ้นี่มันมันมันเท่มากเลยอ่ะอ่าหลังจากที่เมื่อกี้มันไม่พอนะผมก็เติมไปอีกนะครับจนมันพอเราก็ใส่ไปเลยไอวอล bts เขาว่ามันสวยใช่ป่ะดูดิสวยจริงหรือเปล่า เอา เอาจับเป็นสีม่วงนะครับเว้าวสวยอยู่นะครับ และกิจกรรม BTS ไหนกิจกรรมแบบสุดหล่อเหรอเนี่ยฮือสุดหล่อมาแบบ collab กับ Free Fire เหรอ ว้าวสุดเท่ น่าจับเจิงเขาว่ากันว่าเสื้อผ้าพวกนี้ BTS ออกแบบเองเลยนะครับสุดหล่อสุดเท่สุดเติงแน่นอนว่าพวกแฟชั่นพวกนี้มาอยู่กับพี่นี่มันจะหล่อคูณสองเลยนะครับแน่นอนอยู่กับมือน้องๆเหมือนกันหล่อสวยคูณสองเข้าใจเปล่าแน่นอนเนาะ อ้อยเมื่อกี้เห็นเพลงไม่ได้นะครับพอดีต้องเต้นตามนะครับเออมันเป็นแบบวิถีชีวิตในสายเลือดอยู่แล้วนะครับโอ้เฮ้ยสะดุดตาตัวนี้ป่ะ ใส่ไปแบบไปกวนตีนคนนะครับก็น่าจะดีนะครับบอกให้ผู้หญิงใส่อาจจะน่ารักนะครับผู้ชายใส่เนี่ยอาจจะกวนตีนนะครับพวกคนเออเฮ้ยอันนี้อันนี้เท่นะอันนี้เท่นะ บอกเลยว่าเท่ว้าว ว้าวอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ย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 วกูหยุดเต้นแล้วไอ้วิญญาณเออหายไปสักทีวิญญาณเนี่ยมาหลอกมาหลอนกูจะได้หลอกหลอนยันในเกมเลยเหรอเกิดไปอะเปล่ามันต้องได้อะไรวะอ๋อต้องอ๋อผมมีอันหนึ่งอ้าวกูไม่มีนี่หว่าเออกูจะมีได้ไงกูยังไม่สุ่มเอาและก็เราต้องมาสุ่มเอาคริสตัลนะครับคริสตัลแปลกๆแฮะมันติดกันสองอันแบบนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าจะเสียเพชรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวน้องๆเป็นกำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับ มาลุยเลยแล้วกันไม่พูดฮะได้เหรอ เอ้ยควายบ้าทำไมเนี่ยอันอันอันนี้กูไม่ได้อยากได้มันขี่ไม่ได้มันคอมไม่ได้ถ้าคอมผู้หญิงได้อยู่เออขี่ผู้หญิงก็ได้อยู่เอามาทำไมไหมเนี่ยไม่ต้องการอันนี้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 คิดต้นเนี่ยโอ้โหไม่ได้ว่ะแม่แน่นอนครับ step เดิมหมดตู้ฮะเอาจริง อ่ะไม่ต้อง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 ลงไม่ต้องลุ้นอ่ะดูไอ้ Free Fire มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงมึงจะ จะหมดตู้อะไรแบบ เฮ้ย กูไม่อยากจะเว้าเลยกูท้อ โอ้ โอ้ เกินไปเอาเราเราเอาอันหนึ่งไปก่อนนะครับโอ้สองอันเลยแล้วกันว้ายเจ็ดร้อยโคตรเยอะเลยเยอะเกินตอนนี้เพชรเราก็เหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับและแน่นอนเราจะไปแลกอันนี้อันนี้ผมต้องหมุนเหรอวะน่าจะสุ่มเอานะครับดูทรงแล้วลองดูแล้วกันนะครับ กูจะได้ชุดไหนเออชุดที่กูจะได้ดิชุดบัวชุดสีบัวกูต้องการชุดสีบัวชุดสีบัวเอาไปกวนตีนคน เอ๊บเอ๊บเอ้า เฮ้ย เฮ้ยมึงจอบฟังกูแม่นบอนี่ มึงจอบฟังกูแม่นบอเฮ้ยจะบ้ามึงรู้ได้ไงว่ากูต้องการชุดเนี้ยเฮ้ยบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไง เฮ้ย งงโอ้โจงงึดโจงงอโจงงตอนนี้เจ้าหูได้จังไหนมาคอยต้องการชุดตัวนี้อ่ะอ่ะกูยังไม่เชื่อกูยังไม่เชื่อแต่ว่ากูเชื่อไปแล้วนะอืมอ่ะต้องการแฟชั่นตัวเนี้ยตัวแบบสายน้ำเนี่ยเอาดิเอาดิคือคือถ้าถ้ามึงรู้กูแบบได้เนี่ยมึงคือแบบเป็น the best เลย เอาดิ เอ๊บมาลุ้นกันว่ามันจะได้อะไรนะครับคนดูถ้ามันได้แบบอันสิ่งที่ถูกต้องการเนี่ยมันเวอร์นะ เฮ้ยอันนี้ก็ผมผมผมชอบตัวนี้ผมก็ชอบเหมือนกันเอ้ยได้สุดรีวิวแล้ววะ ฮู้ ได้สิ่งที่ต้องการมาครอบครองแล้วช่องชุดเอ้ยโคตรเท่เอ๊ะดูเอา เข้ากับผมปะแฟชั่นตัวเนี้ย น้องๆคิดว่าไงครับถ้าเข้าก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถ้าอยาก take care ก็กดติดตามมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อตัวที่สองนะครับที่เราสุ่มมาได้นะครับเราต้องใส่ดู ว้าว
Duty always comes first.
โคตรเท
I learned.
่ คนดูเท่นะ
Duty always comes first.
ว้าว
I learned my lesson.
เฮ้ยมีอะไรที่น่าสุ่มบ้างครับผมต่อไปก็คืออันนี้แฟชั่นอะไรสุภาพบุรุษล่ะหน้ากากกระต่ายดำว้าว ว้าวเรามีตั๋ว diamond สามสิบอันนะครับมาดูว่าดวงพี่จะได้อะเป้า เออแน่นอนครับถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบมันต้องได้แน่นอนนะครับไปสุ่มไปเลย ปั๊บไม่ได้แน่นอนปั๊บอ่าฮะเหมือนเดิมไม่ได้ไอ้เฮียตู่อะ พูดเล่นพูดเล่น อืม อ่ะเราสุ่มทีละหนึ่งอันนะครับเหลือแค่สี่อันแน่นอนนะไอ้พวกนี้มันไม่ได้แน่นอนอืม อ๋อเกือบ อ่าอันนี้คือเทคนิคนะครับคือใครที่อยากสุ่มได้ครั้งเดียวก็ได้เลยนะครับเราต้องกดออกแล้วก็กดเข้าใหม่นะครับแล้วอ้าวเข้าผิดอันซะด้วย แล้วก็กดเข้าใหม่นะครับตัวไหนวะไดมอนด์รอย่อนะครับอ่ะแล้วกดครั้งเดียวก็ได้เลยนะครับนับหนึ่ง สอง สามพร้อมกันเลยนะครับทุกคนหนึ่ง สอง สามกดไปเลยปั๊บ แห่ได้เลยครับ ฮ่ากูจะอารมณ์ไหนเนี่ยควรดีใจหรือควรตอแหลกันดีครับคนดูเฮ้ยอาสวมสุดไปเลยแล้วกันออกมาดูนิดนึงอุ้ยผมคิดว่ามันเหมือนเหมือนไอ้มดแดงนะเออเอาง่ายๆคือไอ้มดแดงโอ้ตายก็ก็สวยอยู่นะครับเอาเอาไว้มารีวิวนะครับแล้วก็ตัวที่สายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้คือแฟชั่นใหม่ก็คือนักรบไวกิ้งนั่นเองนะครับคือผมมีแต้มบุญที่หกสิบอะครับ <laughs> ก็กดไปพูดพร่ำทำเพลงกดไปเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้นหรอกไอเนี่ยของฟรี เออสไตล์ผมอย่างนี้แล้วถ้าของเสียเงินค่อยลุ้นอันนี้ไม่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 อ่ะอันนี้ก็เสียเงินเหมือนกันนะน่าจะเกลือนะตัวนี้ก็เกลือเนาะไม่เป็นไรครับตังเยอะเป็นแสนเออแขนก็ไม่ได้จับเฮ้ยไม่ใช่แล้วคนละแสนกันก็ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้จนได้จนได้วันนี้เรามาล่าแฟชั่นมา มา มาดิเดี๋ยวแต้มดวงผมหนึ่งร้อยหกสิบหกเฮ้ยมึงบ้าไปแล้วแล้วกูจะต้องเอาแต้มดวงเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมันเยอะจังเฮ้ยเฮ้ยอันอันอันนี้อันนี้มันไม่ใช่ละมั้งมันไม่ใช่ละมั้งเฮ้ย มันเริ่มแม่งๆแล้วเฮ้ยโอ้ย ว้าวโอ้มาจนได้ขนาดของฟรีนะเนี่ยมึงเอาซะกูหมดตูดเลยเกินไปอะเป้า ว้าว เย็ดแม่งเข้ากับหน้าไอ้
Always comes first.
ตัวละครนี่
I learned my lesson.
เลยไอ้เฮียอันนี้ตัวตึงของชนเผ่านี่ว่าชนเผ่ากูจานะเนี่ยโอเคครับวันนี้ก็มาสุ่มของให้น้องๆได้ดูกันเพราะว่าพี่เพิ่งหายโควิดแล้วก็แน่นอนครับมันไม่ได้อัปเดตนู่นนี่นั่นเยอะพอสมควรนะครับเรื่อง Free Fire ก็อันไหนมาใหม่พี่ก็จะเอานะครับทุกคนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง สามแสน Subscriber ด้วยนะครับหายดีและสดชื่นจริงๆได้มาทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันนะครับบ๊ายบายนะครับสุดสวยสุดหล่อเจอกัน